โอเคครับผมก็ขอก้มตัวสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกๆท่านและกันนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Shark Racing เช่นเคย ก็สำหรับวันนี้เนาะ ไม่มีอะไรมากหรอก จะมาอัปเดตอาการของตัวผมแล้วก็ตัวน้องบุญเฮิมที่ต่อจากคลิปที่แล้วทุกคนคลิปที่แล้วที่ผมไปล้มมานะครับคือ มันก็ล้มเดี๋ยวเล่าก่อนแล้วกัน ที่ล้มเนี่ยผมล้มเพราะว่าผม ยกล้อ หนึ่งเลยยกล้อสอง คือถ้าล้มปกติอะถ้าผม ยกแบบปกติอะมันก็จะไม่ล้มแต่นี่ผมยกแบบว่า จากหนึ่งไปหนึ่งไปสองทุกคนแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงแล้วก็มันล้มทุกคน คือ จริงๆมันไม่ล้มหรอกเพราะว่าผมฝึกมาประมาณ1 วัน1 วันประมาณ1-2 วันนี่แหละผมฝึกมาเพราะว่า ฝึกจาก1ไป2อะทุกคนฝึกแล้วเลี้ยงได้เลี้ยงแล้ว คือ มือมันเป็นแบบนี้ทุกคนมันจะเป็นไอเนี่ย เห็นไหม2 นิ้วนี้เพราะว่าคันเร่งเราต้องกดแข็งทุกคนแล้วผมเมื่อวานนะผมใส่ถุงมือกันกะว่าอยากให้เป็นอันนี้ทุกคน แต่ถุงมือมันก็ทำฤทธิ์ทุกคน ถุงมือมันก็ทำฤทธิ์ เพราะว่า มันไม่ได้แตะอันนั้นมากทุกคน คนเรียกอะไรวะ โอ้เฮ้ย โอ้เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย มึงนั่งได้นะมึงห้ามข่วนรถกูแต่ก็ไม่ทันแล้วแหละมึงข่วนแล้วเนาะ มึงนั่งได้นะมึงห้ามข่วนรถกู เดี๋ยว เสิร์ฟแม่งเลยแหละ นั่งได้นะห้ามข่วนรถกูนะลงดีกว่าเนาะ ลงเถอะอย่ากัดกูนะ มึงลงเถอะ ไป เลย อีรอยตีนเต็มเลย เว้ยนะกู โอเคจากเมื่อกี้เนาะ จากเมื่อกี้ที่ผมเล่าว่าถุงมือใช่ไหม อ๋อและแมวกู ถุงมือเนี่ย ผมมันสัมผัสไม่ได้ทุกคนคือมันลื่นทุกคนแล้วลื่นแล้วก็มือมันไม่ได้สัมผัสกับคันเร่ง 100% เพราะมันมีถุงมืออยู่ด้วย แล้วมันก็ไม่เกิดความเคยชินทุกคนผมเลย บิดเต็ม ทุกคนนะ คือบิดเต็มเลี้ยงแล้วมันยังไงอ่ะ พูดง่ายๆเลยคือเลี้ยงแล้วมันไม่ลงทุกคน คือบิดปื๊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 ดแล้วก็ น่าจะทีสุดท้ายแหละปื๊ดแล้วก็ผมผ่อนแต่มันไม่ลงทุกคนมือมันหายท้องเลย หายท้องนะแต่ว่า ผมปล่อยรถเลยเพราะว่า ผมว่าถ้ามันล้มก็คืออย่าให้ผมเจ็บนะครับทุกคน ก็ถนนตอนนั้นถนนมันค่อนข้างที่จะลื่นอยู่นะ แต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้ถ่ายนะทุกคนเพราะว่าผมกำลังฝึกซ้อมอยู่เพราะว่ากะจะถ่ายเนี่ยถ้าถ่ายแล้วคือผมเอาแบบว่า ให้คลิปมันดีๆทุกคนไม่ใช่มายกแล้วก็มันลงยกแล้วก็มันลงมันก็ไม่ใช่นะ ก็ ล้มทุกคนเลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับ ก็ เท่านั้นแหละคลิปเมื่อวานนะผมล้มไม่แต่ผมไม่ได้เจ็บอะไรนะทุกคนคืออาจจะมีแผลนิดๆหน่อยๆนะที่ ตรงเนี้ยที่หลังแล้วก็ที่หน้าท้องนะครับ แต่ก็แล้วก็ปวดหลังนิดๆนะทุกคนที่เนี่ยปีกไก่ทั้งสองข้างเลยปวดนิดๆแต่ ไม่เจ็บอะไรมากนะผมไม่ได้เจ็บอะไรมากแผลก็นิดเดียวเพราะถนนมันค่อนข้างที่จะมันยังลื่นอยู่เพราะว่าฝนมันตกด้วย แต่รถนะครับทุกคนรถก็ไม่ได้เป็นอะไรมากทุกคนมาเดี๋ยวมาลองมาดูรถกันก่อน โอเคทุกคนเรามาอยู่กันที่ หน้ารถน้องมันทึมแล้ว สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะไม่ได้ล้างเพราะว่าฝนมันตกช่วงนี้ ยางก็โอ้สภาพแม่งหัวล้านจัดเลย กะจะเปลี่ยนแล้วเนาะตรงนี้ไปแล้วทุกคน หัวล้านแล้วแต่มันก็ใช้ได้นานนะทุกคนอย่างนี้ผมทั้งเบิร์นทั้งยกล้อทั้งขับไปนู่นไปนี่เยอะแยะ โอเคทุกคน เรามาอัปเดตอาการ เริ่มจากขั้นตอนเริ่มจากตอนแรกนะที่ผมล้มเมื่อวานเนี่ยหนึ่งนะ อันนี้ขานี้มันไม่ตรงแล้วทุกคน มันหอมาด้านหลังแล้ว แล้วก็อันนี้ทุกคนเหล็กเหมือนจะมีเป็นเหล็กนะที่ขูดกับถนนเมื่อวานเพราะว่าผมล้มไปด้านขวานะทุกคน เพราะว่าเปิดคันเร่งด้านขวาแล้วก็มันล้ม นะครับแล้วก็แต่ไม่เป็นอะไรมากนะทุกคนคือเอาไฟลนตรงนี้ก็จบแล้วนะ แล้วก็บังโคลนนะทุกคนจะมาหายนะครับบังโคลน เมื่อวานเต็มๆเลยนะครับบังโคลน แต่ก็ ผมไม่ได้มีอะไรมากนะ ผมไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยนะครับแค่บังโคลนเฉยๆบังโคลนคือเปิดขึ้นมาเพราะว่าผมล้มนะเปิดได้จังหวะนึงแหละแล้วก็ผมก็ปล่อยรถเลยเพราะว่าผม ไม่อยากจะคุมรถไว้ไม่อยากจะเจ็บตัวนั่นทุกคนแล้วก็ ท่อนะทุกคนตรงนี้สีมันลอก ปกตินะครับแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็น่าจะด้านล่างนี้ตรงนี้เปิดเลยนะทุกคนเห็นไหม ตรงนี้คือ รอยเหล็กเปิดอันนั้นทุกคน เดี๋ยวลองถอดท่อมาดูดีกว่านะ ท่อเรามันถอดได้อยู่แล้ว เป็นไงนี่ครับทุกคน มันจะเป็นแบบนี้นะ เมื่อวานที่รอยล้มนะ ด้านล่างนะสีมันจะลอกมาเลยทุกคน นี่ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะทุกคนเพราะว่ามาทำสีใหม่เราก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ การล้มมันก็เป็นประสบการณ์นะครับผม มีคำคมด้วยหรือเปล่า ล้มเพราะรถดีกว่า เอ้ยไม่ใช่เอาใหม่คำคม เจ็บเพราะล้มรถดีกว่าเจ็บเพราะว่าความรัก กับคนที่เจ้าชู้เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะ โอเค มันก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปนี้ผมว่าน่าจะ ทำ สีอันนี้ใหม่หรือเปล่า ดีไหม เดี๋ยวลองดูสีก่อนนะครับว่ามันยังเหลืออีกไหม กะว่าจะทำหรือไม่ทำดีวะ เพราะว่า ขี้เกียจด้วยนะ กูโคตรขี้เกียจเลยเหี้ยล้มเมื่อวาน เดี๋ยวก็ไม่ได้เจ็บนะทุกคน เย็ดเค ตรงนี้นะทุกคนนี่คือหนักเลยนะตรงนี้คือหนักหนักเลยคือต้องใช้หินเจียในการเจียออกนะครับตรงนี้เพราะว่ามันเป็น เหล็กแบบว่าเหล็กเนี่ย เหล็กแบบว่ายังไงวะ รอยแบบว่ารอยกุดลงไปอ่ะทุกคน มันก็จะประมาณนี้ นี่คือสำหรับท่อนะทุกคนท่อมันก็จะอยู่ในประมาณนี้ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอาไปล้างแล้วก็ทำสีนะทุกคนในคลิปต่อไปแล้วกันคลิปนี้ขออัปเดตอาการรถก่อน โอเคแล้วก็เฮ้ย มาสิแม่งเออ เอาเฮ้ย ดีไม่โดนเฟรมรถไอ้สัตว์ เหี้ยน้ำมันเว้ยแล้วกู เฮ้ยเหี้ยน้ำมันหกโอ้จบโอ้อะไรวะ โอ้เรียบร้อย เหี้ยน้ำมันหกเยอะไหมวะ น่าจะเท่านี้แหละ บ้าจริงไอ้เหี้ย แล้วมันก็โดนตรงนี้อีกแล้วเหรอ ใช่ปะ ไม่หรอกมั้ง น่าจะไม่ใช่เนาะ เวรตะไล ล้มได้ไงวะเมื่อกี้เหี้ยเอ้ยล้มจริงๆล้มยังจัง ล้มจริงๆเลยน้องมะนมช่วงนี้แม่งต้องทำบุญแล้วน้องมะนม แล้วก็ ดูก่อนคือรถผมนะถ้าล้มคือไม่ได้มีอะไรมากทุกคนผม ถ้าล้มมาล้มเยอะนะ ล้มเพราะว่า คือรถล้มไม่เป็นอะไรหรอกคันนี้บอกเลยเพราะว่าเฟรมผมก็ไม่ได้ ดูสภาพเฟรมผมดิ คือถ้าถามว่าล้มยังไงก็ไม่เจ็บเฮ้ยล้มยังไงก็ไม่เป็นไรหรอกรถอ่ะ คือไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วสำหรับคันนี้นะครับคุณ แต่เมื่อวานนะ สำหรับไอ้นี่คันเมกนะทุกคน น่าจะมันจะห่อเข้าไปแล้วก็เกิดอันเนี้ย นะครับคือมันห่อเข้าอ่ะคือความเป็นจริงมันไม่ถึงตรงนี้แหละมันคือมันออกมาข้างนอกได้ นะครับทุกคน ก็เลยว่า มันน่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็เมื่อวานน็อตคอท่อ เรียกว่าน็อตคอท่อหลุดไปหนึ่งตัว เหี้ยกินน้ำมันฉุนเลยเหี้ย ก็สภาพรถก็แบบประมาณนี้นะทุกคน ไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่ารถไม่ได้พังเยอะไม่ได้อะไรเยอะเลยนะทุกคนล้มแค่ล้มแบบว่า คือไม่ได้เร็วมากหรอกแค่ตกเกียร์สองแล้วก็เลี้ยงมาได้สักพักแล้วก็ลง ขับอยู่ประมาณ เลี้ยงอยู่ประมาณ40ได้มั้งความเร็วนะ นี่ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันไม่มีหน้าไมค์ทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้นะทุกคน มันก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่า ตาม ตามรถตามอะไรเนี่ย แล้วก็คลิปต่อไปเดี๋ยวก็เรามาทำสีท่อใหม่นะทุกคนคือ ผมการจะทำคลิปนี้แต่ว่า น่าจะไม่ก่อนนะทุกคนเพราะว่า ต้องใช้หินเจียในการ ขูดแบบว่าไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกให้มันเสมอเสมอกัน นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ แป๊บหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเฟซวรวุฒินสอนโอเคไปแล้ว